สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับ วันพุธที่ 28 เดือน 8 นะครับผม ก็ time frame day นะครับ เมื่อวานจบ doji bullish ลากขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เทลงมานะครับผม ก็ เหมือนเส้นเทรนยังใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้เล่นกันอยู่บริเวณ trend line ระดับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม ถ้าเขา เดี๋ยวผมลบ ปึ๊บ เราเห็นว่าตรงนี้นะครับ มีแนวรับระดับ time frame 4 ชั่วโมงอยู่ด้วยนะครับผม ก็ อาจจะต้องหาจังหวะซื้อขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเล่นกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณ trend line ขาขึ้นนะครับ ลงมาค่อนข้างแรงนะ อาจจะมีจังหวะเล่นกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่า ต้องดู 15 ที time frame 15 ทีนะครับ เขาเล่นไปแล้วนะครับ นี่เขาอยู่กรอบนี้นะครับ แล้วเขาก็ลากลงมานะครับผม แต่ว่าตอนนี้เรา ต้องรอนะครับ ให้เขาออกข้างก่อน แล้วค่อยเลือกทางนะครับผม บริเวณนี้อาจจะมองขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นแนวรับ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ซ้ายมือแล้วก็ เป็น เล่นกันอยู่เส้น trend line ขาขึ้นนะครับ ก็ ตรงนี้ก็ต้องรอนะครับ หรือไม่ก็รอเขาเด้งขึ้นมานะครับ สร้างแนวต้านเพื่อที่จะลงต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เรา ต้องรอเขาสร้างกรอบนะครับทำอะไรไม่ได้ ส่วน GJ เมื่อวานจบ bullish นะครับ doji นะครับผม เหมือนจะขึ้นไปเติมไส้นะ แต่ว่าขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวนะครับผม ดู 4 ชั่วโมงนิดนึง 4 ชั่วโมงก็ หลุด trend line แล้วนะครับ มีโอกาสลงได้นะครับผม 30 นาที ต้องดู 15 นาที นี่เป็นกรอบการเล่นของ GJ นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ารอ น่าจะต้องรอก่อนนะครับ ถ้ามองมุมนี้เขาหลุดกรอบไปแล้ว ก็รอเขาเด้งขึ้นมาก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยเล่นลงนะครับ หรือไม่ก็รอเขาหลุดกรอบนี้นะครับ ที่ผมตีใน time frame 15 นาทีนะครับผม แล้วก็ค่อยหาจังหวะเล่นลง วันนี้จะง่ายกว่านะครับ 400 จุดนะครับผม ส่วนกรณีเล่นขึ้นถ้าเบรกไปได้ก็ตรงนี้นะครับ 300กว่าจุด ตามนี้นะผมแผน GJ นะครับ ส่วนเส้นเทนผมมองว่าเขาหลุด ระดับ time frame 4 ชั่วโมงนะเขาหลุดมาแล้วเนี่ย ปึ๊บตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอเขาเลือกทางเหมือนกันนะครับ วันนี้น่าจะเป็นเกมรอนะผม ส่วนเมื่อวาน GJ ผมมีเฝ้าช็อตนี้นะ แต่ว่าเขาขึ้นไปก่อนนะผม ก็เขาไม่เบรก ยังไม่จบเหนือแนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วก็เบรกไปตั้งแต่นาทีแรกๆนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เข้านะครับ ก็ปล่อยไปนะครับ ไม่เป็นไร ก็ไปได้ทองแทนจังหวะ เนี่ยที่ผมสีเขียวไว้นะครับ ก็เป็นจังหวะเดียวกับอาจารย์นะครับผม ก็ ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับวันนี้ รอสร้างกรอบนะครับทอง ไปครับผม